ตอนเนี้ยนะ
เออ
มีแต่อยู่ในคลังสามร้อย
เอา ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยผมเอามาแค่หัว
ที่อยู่แต่ในคลัง
โง่แม่งอ่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมผมรอโดผมรอโดของไอ้เหี้ยเนี่ย แคนไก่
อะไรนะ เออ สี่วันอีกสี่วัน สี่วันเพื่อน ไม่ไป กูมีสามคนมึงให้กูดันอีกเหรอบ้าเปล่า
พี่ตา หนึ่ง สอง
มีสามคนมึงจะบ้าเปล่า ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องดันเชื่อกู
พี่ตากูหลังแอนตาย พี่ตา
ไม่มีแหกปากหรือไม่ปวดหัวอย่างนี้สัส
พี่ไม่กินยา
ฉี่เลยสัส
ฮะ
กูได้ฉี่วันที่สี่
ไม่ผมไม่ผมนะพี่พี่ไม่กินยา
โอ้กินแล้วกูจะปวดหัวอีกเพราะมึง มีเก้าเก้าหาแรกพันสิบเซต มีเก้าเก้าหาแรกพันสิบเซต เก้าเก้าครบเซต
พี่ตากูหลุด
มีพันครบเหรอ มีกี่เซต
จะเล่นด่านเฮ้ยพี่ตาด่านไม่มีคนว่ะ
โอ้ บอกสิบเซตไอ้เหี้ย เออ
ด่านมีดีกว่ามั้ง
กามันยิงพันแป๊บเดียวก็แตกแล้วไปเล่น ไอโอมไปเล่นห้องยิงหัวปะ อืม หาหนังยางมารัดอะแล้วก็ขยับเมาส์ ไอยเล่นหน้าเซฟอะเล่นหน้าเซฟกับมันดีปะ มีเซตแค่ยืนแอคแบบนี้ก็ไม่เอา มันกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเราสาม
อันนี้ผมได้แค่นี้พี่
จำได้
เอาไหม
ไหน เนี่ยเหรอ เสาผู้ที่ยิงไม่คมไม่ไม่เก่งอะไรเลยนะ ไอ้ เรื่องอะไรเรื่องอะไรทิวเรื่องอะไร ทิวเรื่องอะไรทิว กูไม่มีใจ เจเดอร์ ไปเล่นยิงหัวดีกว่าปะมีโอกาสได้ของ พวกสว่านนี่มันไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสี่สี่เท่ากันมันยังไม่กล้าเล่นเลย เฮ้ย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  ทุย ถือน้ำลายก่อนไปหน่อยเป็นไง
ว่าไงครับ เล่นมีดอยู่ เมื่อกี้ก็ก้าวพี่แตกไอ้เหี้ยแม่ง
ทิวก็กล้าแตก ไอวิวมันเออเลยไอวิวมันได้ทักเฟซมาหากูปะ
อะไรพี่
ไม่ได้ทักเฟซมาหาพี่ปะ
ไม่ได้ทักนะ
ไม่วันเนี้ย
วันนี้ทักไป ผมนึกว่าพี่ตื่นเนี่ย
ถ้าแบบ ตีมาเลยตีมาเลย โอเคโอเคโอเคทิวตีมาเลยทิว ฮะ วันนี้พี่ไม่ได้ on เฟซนั้นนะ
วันนี้พี่ตาไม่ออนเฟซพี่ตาพี่ตาไม่สบาย
มีคน on เฟซแทน
ใครอ่ะพี่แฟนพี่เหรอ
เออพี่เล่นพี่เล่นเฟซมันมันเล่นเฟซพี่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทักไปหาแฟนพี่
ใครวะนะ ฮะ
คนใช้คนใช้
แรกอะไรนะ หัวไม่มีไม่มีเลยไม่มีเศษอ่ะ ไม่กูมีโค้บของตะโยหนึ่งของกูหนึ่ง เอามึงดู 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 เนี่ยกูไม่มีมึงดูดีเนี่ย คิวกูขอเถอะเพื่อนกูจะไปขายเพื่อน กูขอไม่ได้เปล่าไอ้เหี้ยกูไปขายโปหน้าไปเล่นโปหน้า ไอทิวถ้ากูยิงตายมึงเก็บไปเลยนะเพื่อน
สวัสดีครับ
อืม ปริเน้นๆ ไอทิวไปดิทิว กูตัวสามร้อยไป ไม่เป็นไรกูกล้าแตกเส้นหนึ่ง แล้วก็เอาตัวละครสามร้อยไปไง ความรู้สึกมันอยู่บ้านนอกอ่ะนั่นไหมล่ะไปวัดตอนนั้นไปกับแม่หมันนั้น อย่างนี้เลยแหละ
ตาพี่ตามผมกลับบ้านก่อนนะพี่
โอเคน้องชายกลับบ้านดี
ไปแล้วพี่เจอกัน
ๆครับผม
ครับผมไปแล้ว
อ่า
กูเองอะ ไปแล้วพี่เจอกันพรุ่งนี้
โอเคโอเค
พี่พี่มาเล่นกี่โมงเนี่ย
ประมาณ ช้าๆนะประมาณเจ็ดแปดโมง อืม แต่กูมาก่อนตลอดแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่มี
มี มี
ไม่มีมันไม่มี
มีมีแต่
มันไม่มี ไม่มีเน็ต ใช้ในโทรศัพท์เปล่า ไอทิว กูลืมใส่ตัวเก้าเก้ามา ไอทิวกูลืมกูลืมใส่ตัวมาเมื่อกี้
User in your channel timed out.
ไม่มี ขายหมดแล้ว มึงเล่นพันมาหรอกกูเล่นสามร้อยให้มึงกล้าเล่นเปล่า ไม่พี่เล่นพันเนี่ยผมเล่นสามร้อยครบเซตไง หัวตัวพันอะนะ ก็ใส่ตัวสามร้อยไงผมใส่สามร้อยไง ไหวอะบ้าง ยังใส่แกขี้เกียจหายใจมั้ง ญาติพี่หม่ำนี่ก็กวนเหมือนกันนะเนี่ย กูตัวละครมาผิดแป๊บนึง อะไร ได้เส้นอะไรสามร้อยเหรอ หืม ว่า เองก็อย่าไปรับดิ ก็อย่าไปรับดิ ถิ่นกูถิ่นกูใครห้าวกูมาดิ อันที่ถิ่นกูอ่ะ ถิ่นกู ที่นี่ถิ่นผมครับมีปัญหาเปล่า